สวัสดี วันเนี้ยแม้มันอยากไปหาอะไรกินที่เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดพัทยากับงาน Food Fun Fest Runway Camping ที่นี่ก็จะมีอาหารให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ อาหารทะเลสดใหม่ และอาหารต่างชาติ และยังมีเครื่องดื่มเช่น
Okay.
น้ำผลไม้ปั่นและอื่นๆอีกมากมาย แต่ตอนเนี้ยมันเริ่มหิวมากและมันเลยแวะซื้อข้าวไก่เทริยากิกับไก่ทอดคลุกซอสญี่ปุ่นกับซอสหวานมา พอจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยก็แวะไปหาที่นั่งเพื่อเสวยสุขกับอาหารที่ซื้อมา นี่นะ
Yes.
หน้าตาของไก่เทริยากิ ตัวไก่เทริยากิที่ร้านเขาแยกตัวซอสมาให้ด้วย เทลงไปเลย เทเสร็จก็จัดสิครับรออะไร ต่อไปก็ชิมไก่ทอดซอสญี่ปุ่นซะหน่อย ตัวไก่ทอดนั้นกรอบนอกนุ่มในมากเลยทีเดียวเชียว ต่อไปก็จะเป็นไก่ทอดซอสหวานนะ บอกได้คำเดียว อร่อย กินเสร็จแล้วอย่าลืมไปทิ้งกันด้วยนะ พอกินเสร็จแล้วแม้มันแวะไปดูหนังกลางแปลงซะหน่อย
Okay.
เดินไปเดินมามันก็เจอกับสัตว์มากมายที่สามารถซื้ออาหารให้น้องๆได้ ไม่ว่าจะเป็นนกหนูหมูม้าคาปิบาร่า ก่อนที่มันจะกลับมันอยากกินของหวานมันเลยแวะซื้อโรตีไส้นูเทลล่าซะหน่อย เชฟนำแป้งโรตีลงไปทอดพร้อมใส่กล้วยหอมลงไปดูสีแล้วบ่งบอกได้เลยว่าแป้งคงกรอบน่าดู
Nope.
ทอดเสร็จแล้วเจ้าของก็นำนูเทลล่ามาทาบนแป้งโรตีที่ทอดเสร็จใหม่ๆ แถมมีการถามด้วยนะ ว่าจะใส่นมข้นเพิ่มไหม เรามันก็ปฏิเสธคนไม่เป็นซะด้วยสิ ก็เลยบอกเชฟไปว่าจัดสิครับรออะไร ทีนี้ก็หวานไปถึงรากฟันกันไปเลยทีเดียวเชียว ซื้อเสร็จมันก็รีบกลับไปที่รถทันที เดี๋ยวโรตีจะเย็นสักก่อน แต่ก่อนจะสตาร์ทรถกลับบ้านเนี่ย มันก็อดใจไม่ไหว มันอยากลองชิมสักคำสองคำ ทางตรงไม่ต้องอ้อม ตัวโรตีกรอบมาก กินคู่กับนูเทลล่าแล้วมันบอกว่าโคตรจะฟินเลย ก็จบไปแล้วนะสำหรับทริปในวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมันด้วย ทริปต่อไปจะไปที่ไหนนั้นโปรดติดตามมันด้วย
Okay.
See you.